กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมโซดาจากช่องล้วงรู้ Channel ช่องที่รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของตัวเอง สำหรับ EP นี้ผมจะมารีวิวหมอน M-150 ลาย M Original รุ่น Limited Edition และหมอน M-150 ลายใหม่ M กระชายดำผสมน้ำผึ้งรุ่น Limited Edition เช่นกันครับ ครับตอนนี้ของก็มาถึงผมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่กล่องบักใหญ่กันเลยทีเดียว เราจะมาแกะกันดูนะครับว่าข้างในเป็นอย่างไร ก็ในท้ายคลิปผมจะมาพูดถึงวิธีการสะสมแต้มนะครับ โดยแต้มนี้เอามาจากใต้ฝาของ M-150 นะครับ 1 ฝาเท่ากับ 1 แต้ม ก็สามารถส่งชิงโชคลุ้นทองคำกันได้ครับ หรือถ้าใครอยากแลกซื้อเป็นของสะสมก็มีเยอะแยะมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นแมส M-150 หรือว่าเสื้อยืดลายต่างๆนะครับ นี่แวบ โอ้สวยสดงดงามมากครับ ออกมาจากกล่อง อันบักใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นลาย M Original นะครับ ก็แบบขวด M-150 ทั่วไปนะครับ ที่เรากินกันขวดละ 10 บาท ก็ห้ามดื่มเกินวันละ 2 ขวดนะครับนี่ แวบ แกะออกมาก่อน นี่ครับผมสวยสดงดงามจริงๆครับ มีวิตามิน B3 นี่ส่วนลายกระชายดำนี่ผมแลกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นี่กระชายดำบวกน้ำผึ้ง ก็ขนาดถ้าวัดกันจริงๆก็ original จะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ นี่มี รายละเอียด แบบครบถ้วนนะครับ นี่ตัวหนังสือแบบที่ติดไว้ฉลากข้างขวดเลยนะครับ ก็ถือว่าทำดีมากครับ นี่มีบาร์โค้ดมีอย.มี QR code ก็เก็บรายละเอียดได้ดีมากนะครับ โดย 2 ใบนี้ขนาดจะไม่เท่ากันนะครับ โดย M Original จะมีขนาดใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ตามแบบฉบับของขวดจริงเลยนี่ครับ ถ่ายภาพให้ชมกันนะครับ ก็สวยสดงดงามน่าสะสมจริงๆครับ 10 แต้มบวกเงิน 120 บาท ก็สามารถแลกซื้อกันได้ครับผม เป็นสินค้าพรีเมียม Limited Edition เลยนะครับ นี่ อันนี้ใส่พร้อมกับแมสนะครับของ M-150 และเสื้อทีมชาติไทยของ M-150 เช่นเดียวกันครับ ก็น่าเก็บหาและมีไว้บูชาเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนเทคนิคในการสะสมแต้มให้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ของผมก็จะใช้การเก็บมาจากถังขยะนะครับ ไม่ว่าจะไปเจอตามข้างถนนหรือคุ้ยขยะดูนะครับ เพราะว่าห้ามดื่มเกินวันละ 2 ขวด ถ้าซื้อมากินแล้วสะสมแต้มนี่คงเป็นเบาหวานก่อนพอดีนะครับ กว่าจะได้ทองกับเขา ก็ดื่มทุกวันดีทุกวันนะครับผมแต่อย่าดื่มเกินวันละ 2 ขวดนะครับ ก็ถ้าดื่มเกินก็ต้องไปตรวจน้ำตาลในเลือดด้วยนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครจากช่องล้วงรู้ Channel ครับ ขอบพระคุณมากครับ